อ่ะไหนๆเอาสภาให้จบเลยเมื่อวานนี้อีกกระทู้หนึ่งอ่ะ เอาให้ครบเลยบอกว่ามันได้หลายอรรถรส
กระทู้ ซองกฐิน
ซองกฐินภาพซูมมาหน่อยสิอยากได้ภาพซูมเมื่อวานนี้เห็นอยู่เลย
ค่ะ คุณปวิตาจิตตกิจค่ะสสกทมของพรรคก้าวไกลตั้งกระทู้เรื่องการดำเนินคดีกับพระสงฆ์ที่ต้องขาดสมณเพศในระหว่างกระบวนการยุติธรรมถามท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกคุณพวงเพ็ชรชุนละเอียดค่ะซึ่งตัวท่านรัฐมนตรีพวงเพ็ชรเนี่ยติดภารกิจนะคะเลื่อนการตอบกระทู้ออกไปก่อนคุณปวิตาก็เลยบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะเป็นไปตามคาดเลยว่าท่านเลื่อนแล้วเลื่อนอีกจะเลื่อนไปไหนอีกมันจะสิ้นสมัยประชุมสภาแล้วเรื่องนี้ยื่นตั้งแต่สมัยที่แล้วจนถึงตอนนี้ยังไม่มีคำตอบนี่หวังมาตลอดนะว่าท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกจะมาตอบกระทู้เกี่ยวกับพระสงฆ์ให้พุทธศาสนิกชนเขาได้อนุโมทนาบุญร่วมกัน และแล้วคุณปวิตาก็ชูซองกฐินขึ้นค่ะ
นี่ทำมาจากบ้านเลย
ค่ะแล้วก็บอกว่าดิฉันเห็นท่านชอบทำบุญเป็นสายทำบุญดิฉันหวังมาตลอดว่าจะได้รับคำตอบเอาไปให้พุทธศาสนิกชนร่วมกันรับทราบแต่นี่จนจะปิดสมัยแล้วค่ะดิฉันยังไม่เคยเห็นหน้าท่านเลยเห็นแต่ท่านเดินสายทำบุญทั่วประเทศวันนี้ดิฉันเลยเตรียมซองกฐินมาให้ท่าน
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะแล้วก็เป็นไปตามคาดค่ะ ว่าเลื่อนแล้วเลื่อนอีกจะเลื่อนไปไหนอีกคะนี่จะสิ้นสมัยประชุมแล้วค่ะ ดิฉันยื่นเรื่องนี้มาตั้งแต่สมัยที่แล้วถอนออกมายื่นใหม่ รอบนี้จนสิ้นสมัยประชุมดิฉันก็ยังไม่ได้คำตอบดิฉันหวังมาตลอดค่ะว่าท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกจะมาตอบกระทู้เกี่ยวกับพระสงฆ์ให้พุทธศาสนิกชนได้อนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะเพราะดิฉันเห็นท่าน ชอบทำบุญเดินสายทำบุญดิฉันหวังมาตลอดว่าจะได้รับคำตอบเอาไปให้พุทธศาสนิกชนร่วมกันรับทราบ เพราะต่างก็รอฟังคำตอบค่ะแต่นี่จนจะปิดสมัยแล้วค่ะดิฉันยังไม่เคยเห็นหน้าท่านเลยค่ะ เห็นแต่ท่านเดินสายทำบุญทั่วประเทศค่ะวันนี้ดิฉันก็เลยเตรียมซองกฐินค่ะมาให้ท่านรัฐมนตรีพวงเพ็ชรชุนละเอียดค่ะดิฉันปวิตาจิรกิจผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครขอจองกฐินท่านรัฐมนตรีพวงเพ็ชรตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าว นี่ ท่านผู้ชม ซองกฐินเนี่ยเขียนชื่ออะไรนะผมจะบอกให้
ค่ะ
หาไม่เจอไม่เป็นไร <coughs> นี่